สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีด้วยวิธีการเล่นเกมได้เงินจริงนะครับวันนี้ก็จะทำการถอนเงินอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับก็จากแอปนี้นะครับถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet เพียงแค่ช่องทางเดียวนะครับก็ก่อนที่เราจะไปหาเงินกันนะครับก็มาเริ่มเล่นเกมกันทุกคนนะก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่เรานั้นต้องทำสกอร์หรือคะแนนให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่ว่า เรานั้นจะสามารถที่จะรับเหรียญได้นั่นเองนะเหรียญเป็นเหรียญเป็น จี เอส พี นะครับซึ่งนะครับผมนั่นก็คือว่าเหรียญเป็น จี เอส พี นั้นเราก็จะนำเหรียญที่เป็น จี เอส พี นั้นไปแลกเป็นเงินไปแลกเป็นในส่วนของ gem นั่นเองนะแล้วก็นำนำ gem นั้นไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งเราต้องติดอันดับเท่าไหร่ติดอันดับหนึ่งในหกนั่นเองทุกคนนะหนึ่งถึงหกนะเราถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะ จี เอส พี นะครับผมนะ โอเคนะครับอันนี้ก็โอ้โหตายไปแล้วทุกคนนะโอเคนะซึ่งแอปนี้นะครับที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า Gem Cash นั่นเองนะครับผมนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีแอปนี้นะครับก็แนะนำเลยนะให้เราโหลดเลยเพราะว่าแอปนี้นะครับจ่ายเงินจริงแล้วก็จ่ายเงินไวนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่เชื่อเนาะว่าจ่ายเงินไวจริงหรือเปล่านั่นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในคลิปนะผมจะทำการสาธิตถอนไปอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับในคลิปนี้นะครับก็ปกติจะใช้เวลาประมาณ สี่ นาทีเงินก็จะเข้ามาเข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet นั่นเองนะครับผมนะโอเคนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคผมก็จะทำการเปิดแอปพลิเคชันนะครับอ่าแล้วก็ในนี้นะผมการหาเงินก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบ บาทนะครับห้าสิบ บาท สองร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ ยี่สิบ บาทนั้นต้องใช้ gem อยู่ที่ สองพันแปดร้อย gem นะครับที่จริงก็คือว่ามันจะมีอีกนะก็คือในส่วนของการถอนเงินที่ สิบ บาท ต้องใช้ gem อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย gem แต่ว่ามันสามารถถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับซึ่งในส่วนของยอดนั้นผมก็เคยถอนไปแล้วนะครับและนี่คือประวัติที่ผมเคยถอนมาของเดือนมกราคมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอ่านี่แล้วก็มีอีกข้างล่างแต่ว่ามันไม่เปิดให้เราได้เห็นตรงนี้นะครับผมนะวิธีการหาเงินก็คือเราต้องหา gem นะครับแล้วก็ gem นี้หาจากไหนบ้างนะครับ gem ก็หาจากการที่เราเล่นเพื่อสร้างรายได้เนาะสำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดมาใหม่ๆจะได้รับอยู่ที่ ห้าสิบ gem นะครับและหลังจากที่เราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราใส่รหัสเชิญนะครับ เจ็ด หก หก สอง สอง ศูนย์ สาม เก้า เราจะได้รับอีกประมาณ สามสิบ gem เพิ่มเข้ามาเป็น แปดสิบ gem นะครับผม ซึ่งนะครับ gem ที่เราได้รับมานั้น แปดสิบ gem นะก็มาจากการที่เราสมัครสมาชิกแล้วก็ใส่รหัสเชิญเนาะแต่ในส่วนของการใส่รหัสเชิญถ้าเราไม่ใส่นะสมมติว่าเราสมัครวันที่หนึ่งนะแล้วก็วันที่สองเราก็ยังไม่ใส่วันที่สามเรายังไม่ใส่วันที่สี่เราจะมาใส่ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าเขาจะให้เราใส่รหัสเชิญนะโดยที่ว่าจับเวลาเพียงแค่สามวันเองนะถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่ได้รับเหรียญหรือไม่รับ gem อยู่ที่ สามสิบ gem นะครับโอเค มาที่ช่องทางที่เราจะหา gem กันนะครับ เพราะว่าเราจะนำ gem มาแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ช่องทางแรกเล่นเพื่อสร้างรายได้กดคำว่าไปนะครับ ช่องทางนี้นะครับผมนะก็จะมีในส่วนของ Play now อันนี้นะครับก็คือว่าเขาได้เขียนไว้ Play นะคือเล่นตอนนี้เลยเนาะคือเราเล่นไป หนึ่ง นาทีรับไป เก้า gem ด้วยกันนะซึ่งมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน ห้าร้อยแปดสิบสี่ gem นะครับมาดูเงื่อนไขของเขาเนาะเขาเขียนไว้อะไรบ้างนะครับเขาเขียนไว้เล่น หนึ่ง นาทีรับไป เก้า gem เล่น สอง นาทีรับไป เก้า gem อีกนะก็เป็น สิบแปด gem เนาะเล่นอีก สอง นาทีก็รับไปอีก สิบ gem ก็ไปทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบแปด gem ตรงนี้แล้วก็ยังมีอีกข้างล่างนะจนกว่ามันจะครบ ห้าร้อยแปดสิบสี่ gem นะครับอันนี้คือเล่นเพื่อสร้างรายได้เนาะต่อมาก็คืออันนี้ก็เหมือนกันนะผมนั่นเล่นเป็นนาทีเหมือนกันเนาะอันนี้เล่นไป หนึ่ง นาทีรับไป เจ็ด gem นะครับแตกต่างจากเมื่อกี้อยู่ สอง gem เพราะว่าเมื่อกี้เล่นในเวลาเดียวกันคือใช้เวลา หนึ่ง นาทีเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ได้รับมาอยู่ที่ เก้า gem อันนี้รับมาเพียงแค่ เจ็ด gem แล้วก็คิดดูนะว่าเราจะเล่นอันไหนนะครับ ตรงนี้เนาะก็ลองคำนวณดูเนาะอันนี้ก็เล่นหนึ่งนาทีรับไป เจ็ด gem เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เล่นหนึ่งนาทีรับไป ห้า gem นะครับ อันนี้เล่นหนึ่งนาทีรับไป ห้า gem นะครับ อันนี้เล่นหนึ่งนาทีรับไป สาม gem แล้วก็อันนี้ก็เล่นหนึ่งนาทีรับไป ห้า gem เหมือนกันนะครับอ่ะก็เราดูนะว่าอันไหนจะคุ้มกว่ากันเนาะสมมติว่าเราเล่นอันนี้มันหมดแล้วเนาะหมด gem แล้วเราก็ค่อยไปเล่นอันอื่นต่อก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะโอเค ต่อมาก็คือได้รับเพิ่มเติมกดเข้าไปนะครับ ได้รับเพิ่มเติมอันนี้ก็คือนอกจากการที่เราไปโหลดแอปเนาะของเมื่อกี้นะครับ ก็โหลดแอปเหมือนกัน แล้วก็เล่นเป็นรายนาที แต่อันนี้นะครับสมมติว่าเกมนี้เนาะ earn multiple reward for playing Club Vegas นะครับอ่ะสมมติอันนี้นะครับก็คือเขาจะมีเงื่อนไขนะแตกต่างจากเมื่อกี้ก็คือว่า อันนี้นะครับก็คือว่าเราต้อง open club นะครับ แล้วก็ reach each level list นะครับ below earn multiple reward for reaching นะครับ the level below นะครับ อันนี้ก็เราต้องเล่นตามเลเวลทุกคนนะ ถ้าเราทำภารกิจนี้ภายในระยะเวลา หกสิบ วัน แล้วก็เป็น new user เป็นผู้ใช้งานใหม่ไม่เคยโหลดแอปนี้มาก่อนนะครับ ก็เล่นไปจนถึงเลเวล ห้าสิบ รับไป เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด gem เล่นไป เจ็ดสิบ เลเวลนะ ถึงเลเวล เจ็ดสิบ ก็รับไป หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง gem นะ ก็บวก สอง อันนี้แล้วก็สามารถถอนไปได้ละ สิบ บาทนะครับ เล่นไปจนถึงเลเวล แปดสิบ ก็รับไปอีก หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง gem นะครับ ก็รวมเป็นทั้งหมดนะผมประมาณเกือบ สามพัน gem แล้วก็สามารถถอนไปแล้ว ยี่สิบ บาทตรงนี้ทุกคนนะ ถ้าสมมติว่าเราเล่นนะสามารถทำได้อยู่ที่ สองร้อย เลเวลนะ หรือประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก gem นะครับ เราสามารถถอนเงินนะครับ ได้นะครับประมาณกี่บาทเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ประมาณ ห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะเล่นได้จนถึงเลเวลที่ ห้าร้อย นะครับ ส่วนได้รับเพิ่มเติมก็คือเป็นการที่เราจะหา จี เอส พี นะครับแล้วก็ไปแลกเป็น gem ตอนนี้ในส่วนของระบบแลกนะ น่าจะมีการปรับปรุงอยู่ทุกคนนะ เพราะว่าไม่สามารถเข้าได้เนาะ ไปที่ว่าเช็คอินนะครับอ่าผมจะทำการรับ gem เพิ่มเติมจากการที่เช็คอินนะ กดคำว่าโอเคปั๊บเลยนะครับ แล้วก็เช็คอินไปรับไปอีกนะครับ gem เข้ามา หรือเราจะไปหาไม่ใช่ gem นะ จี เอส พี เนาะ หรือเราจะไปหา จี เอส พี จากช่องทางอื่นนะ อย่างเช่นดาวน์โหลดแอป Shein ดาวน์โหลดแอป ยู โอ บี นะครับ แล้วก็ได้รับ gem ตามนี้นะครับ นี่ทุกคนนะ อันนี้สอง จี เอส พี ประมาณสอง gem นะ อันนี้ก็หนึ่ง จี เอส พี นะครับ อ่า หรือเราจะไปเล่นเกมนะครับ อ่า นี่คือเกมเนาะ ก็จะมีเกมฮอตนะมากมายหลายๆเกมนะครับ เราก็เลือกเลยเกมที่เราสนใจนะครับว่าเกมไหนที่เหมาะกับเรานะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ เมื่อเรานะครับมี gem แล้วเราก็ค่อยไปทำการถอนเงินได้นะครับ แต่จะมีอีกวิธีหนึ่งของการหา gem นั่นก็คือวิธีการเชิญนะครับ ก็กดว่าเชิญไปนะครับ อ่ะนี่ดูนะกดเชิญไปนะครับ การเชิญก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย gem ต่อหนึ่งคน และก็จะได้รับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตถ้าหากว่าเพื่อนของเรานั้นสามารถที่จะเล่นต่อได้แล้วก็ได้รับ gem เข้ามาเนาะ เราก็จะได้รับ สามสิบ gem ที่ระบบแบ่งไปให้เรานะครับ โดยที่ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นระบบไม่ได้ตัดจากเพื่อนของเรานะ ระบบจะให้ต่างหากตรงนี้นะครับ ฝาก ไอ ดี เชิญตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ใส่ ไอ ดี เชิญอันนี้นะครับผมนะโอเคนะครับ ผมก็จะทำการนะครับถอนเงินนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะ ก็ไปที่แอปนี้ใหม่นะครับ Gem Cash นะครับ แล้วก็เลือก ห้าสิบ บาทนะครับ เจ็ดพัน คะแนน กดถอนเงินนะครับ อ่า แล้วก็กดยืนยันการถอนเงินนะครับ เงินจะเข้ามาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ปกตินะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ นาที เงินก็เข้ามาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรานะครับ ตัดคลิปไปตอนที่เงินเข้ามานะครับ โอเคทุกคนนะครับ ก็เงินเข้ามาแล้วทุกคนประมาณหนึ่งนาทีที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ นี่ทุกคนนะผมก็เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ refresh ไปนะครับ นี่ทุกคนนะได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณแค่หนึ่งนาทีเองนะ ผมถอนไปเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้า แล้วก็เงินเข้ามา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหก นะ แล้วก็อันนี้ ห้าสิบเจ็ด เพราะว่าเป็นหนึ่งนาทีที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเร็วกว่าเมื่อก่อนเลยทุกคนนะ ก็เร็วมากเลยทุกคนเนาะ ก็ถามว่าใครน่าสนใจนะครับ ในส่วนของการหาเงินแบบเร็วๆแบบนี้หมายถึงว่าการถอนเงินแบบเร็วเนาะ ไม่ใช่ว่าการหาเงินแบบเร็วเนาะ เพราะว่าแอปนี้ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะ ต้องมีความอดทนเหมือนกันในการที่เราจะสะสม gem นะครับ ถึงเราสามารถที่จะถอนเงินได้เนาะ ก็โอเคเนาะ วิดีโอนี้ผมมาอัปเดตเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะว่าแอปนี้ยังสามารถหาเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบ หรืออยากหาเงินจากแอปนี้ก็ลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็บายบาย เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ